นี่นึงนี่นึ่งสะและโอเคมะโอเคได้แล้วครับคุณบลูเฮ้ยโยสัเร็จแล้วเห็นไหมว่าคุณภาพอาเซียนไว้ใจได้ยานของฉันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะยันนี้มีประชุมสมัชชาใหญ่ของหมู่บ้าน คุณบลูอยากร่วมสังเกตการก่อนกลับไหมครับประชุมสมัชชาใหญ่เหรอไม่อยากให้มีวันนี้เลยเพลอแป๊บเดียวคุณบลูก็จะไปแล้วให้ฉันไปทำยานคุณบลูให้พังไหมล่ะเขาจะได้ไม่ต้องกลับอ่ะไม่ได้นะรู้แล้วอรอเล่นเอาละเสร็จแล้วเดินตรงๆอีกสาก้าวแล้วหยุดค่ะ เอาผ้าปิดตาอ,ออกได้ทาอ,อาเซียนขอเลี้ยงอำลาเพื่อนหืมและนี่คือของขวัญที่เราเตรียมไว้ให้นายดูต่างหน้าครับฉันไม่รู้จะพูดยังไงอะมาทานอาหารของพวกเรากันเถอะอืมอาหารอาเซียนเชีวยวนะโอ้โหอาหารอาเซียนอร่อยจัง ขอขัดจังหวะเพื่อนๆสักเล็กน้อยจริงๆแล้วในงานเลี้ยงส่งวันนี้ผมได้เชิญแขกพิเศษมาด้วยสีท่านแต่เนื่องจากทั้งสีท่านต่างติดภารกิจอยู่ที่ยุโรปจึงไม่สามารถเดินทางมาด้วยตัวเองได้แต่เขาได้ฝากเสียงของเขามาถึงคุณบลูด,ด้วยนะครับเชิญทุกท่านรับฟังได้ณนบะัดนี้สวัสดีครับคุณบลูเสียดายจังที่ไม่ได้มาร่วมงานเลี้ยงอำลาคุณบลูในวันนี้ในโอกาสนี้ก็ขอ,ขอให้คุณบลูโชคดีนะครับขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ เช่นเดียวกันครับไว้วันหลังคุณบลูกลับมาที่หมู่บ้านอาเซียนอีกเมื่อไรผมสัญญาครัาว่าจะไปพบคุณบลูให้ได้แล้วก็บพบเธอด้วยนะสมาชิกอาเซียนการมาของคุณบลูเป็นสัญญาณที่ดีนะครับนี่อาจแสดงให้เราเห็นได้ว่าสันนิภาพนั้นไม่ได้จํากัดอยู่เพียงโลกใบนี้ขอให้คุณบลูโชคดีนะครับขอพูดแทนสหภาพยุโรปและชาวโลกตรงนี้เลยนะครับว่าวันใดที่เราร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีจนถึงคุณบลูได้เราจะไปเยี่ยมคุณบลูถึงดาวของคุณอย่างแน่นอน สวัสดีรรครับเออ,อแล้วพวกเขาเป็นใครเหรอ <laughs> นึกแล้วว่าต้องถามคำถามเนี้ยคุณบลูครับอาเซียนของเราไม่ได้เป็นองค์กรที่ปฏิบัติงานเพื่อประเทศในภูมิภาคเท่านั้นนะครับเรามีประเทศคู่เจรจาได้แก่จีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดียเป็นตน้นเมื่อมีการประชุมสำคัญสำคัญเราชาวอาเซียนก็มักจะถูกเชิญให้เข้าร่วมสังเกตการอยู่บ่อยครั้ง ปัจจุบันอาเซียนเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่มีความร่วมมือกับองค์กรอื่นเช่น UN และ EU อาเซียนได้มีการหารือกับทุกภาคส่วนของสังคมคือ 1. ไอป้าหรือสมัชชารัฐสภาอาเซียน 2. ภาคเอกชน 3. ภาคประชาสังคม 4. ภาควิชาการและ 5. NGO นอกจากนี้บทบัตอาเซียนยังได้มีการจัดตั้งองค์กรสิทธิมนุษยชนของอาเซียนด้วยนะ เหตุที่องค์กรระดับโลกได้ให้การยอมรับอาเซียนของเราเกิดจากจุดยืนที่ชัดเจนของอาเซียนครับง่ายๆก็คือเพื่อนสมาชิกทั้งสิจะไม่ทําสงครามต่อก,กันเมื่อมีปัญหาเราจะใช้การเจราจาทางการทูตเข้าจัดการถัดมาก็คือการเคารพหลักสิทธิเสรีภาพและอธิปไตยของแต่ละประเทศและที่สําคัญที่สุดคือการร่วมมือกันอย่างใ,ใกล้ชิดเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนที่สําคัญที่สุด คือความเป็นกลางครับอาเซียนมีจุดยืนที่ชัดเจนเราไม่โอนเอียงไปอยู่ข้างองคอ์กรใดๆ เราอยู่ข้างความถูกต้องสันติสุขและความเจริญเติบโตอาเซียนใช้ในโยบายนี้ในการดําเนินงานมากกว่า40ปีจนในที่สุดเราก็เป็นที่ยอมรับของประชาคมโลกอย่างมากและอยู่ในระหว่างสร้างประชาคมอาเซียนอีกทั้งยังได้มีการยกร่างกฎบัตรอาเซียนจัดทําขึ้นเพื่อรองรับการเป็นประชาคมอาเซียนภายในปีพุทธศักราช2558ตามที่ผู้นําอาเซียนได้ตกลงไว้โดยต้องการให้อาเซียนเป็นองค์กรระหว่างรัฐที่มีประสิทธิภาพมีสถานะทางกฎหมายเป็นนิติบุคคลและมี ประชาชนเป็นศูนย์กลางกฎบัตรอาเซียนคือเป็นกฎที่ร่างขึ้นเพื่อให้ประเทศสมาชิกทั้ง1ินนำไปปฏิบัติตรงกันมีความเข้าใจเหมือนกันและมีเป้าหมายเดียวกันครับแล้วทำให้เกิดอะไรขึ้นนะ่ะย้ำอีกครั้งนะครับ 1. กฎบัตรอาเซียนทำให้อาเซียนมีสถานะนิติบุคคล 2. ทํทำให้องค์กรปฏิบัติงานตามกฎเกณฑ์และมีประสิทธิภาพมากขึ้น 3. ทํทำให้เป็นองค์กรเพื่อประชาชนมีการปรับโครงสร้างใหม่ ต่อไปจะมีการประชุมซัมมิตปีละสองครั้งเพื่อให้มีการประสานงานที่ดีขึ้นมีการประชุมคณะรัฐมนตรีประสานงานของสมาคม3เสาหลักคือ 1. ด้านการเมืองและความมั่นคง 2. ด้านเศรษฐกิจ 3. ด้านสังคมและวัฒนธรรมมอตโตรหรือคำวัญของอาเซียนก็คือ One Vision One Identity One Community ซึ่งแปลว่าวิสัยทัศน์ร่วมกัน อาตลักร่วมกันและประชาคมเดียวกันโดยกำหนดให้วันที่8สิงหาคมคือวันอาเซียนให้มีเพลงอาเซียนและมีการส่งเสริมให้ใช้เพลงอาเซียนในกิจกรรมต่างๆอ๋อฉันพอใจเข้าใจแล้วแหละนี่ทุกคนเพื่อเป็นการขอบคุณที่ให้การต้อนรับฉันอย่างอบอุ่นนะฉันเองก็มีของที่จะให้พวกเธอเหมือนกันเพื่อตอบแทนที่พวกเธอคอยช่วยเหลือฉัน ใส่ไม่ว่ามันคืออะไรห